สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาชมรถหล่อกันหน่อย Isuzu กิก้า กิก้าหรือเดก้าวะ แต่ป้ายเนี่ยติดว่ากิก้านะ จ่าต้นพ่วงสิ่งเด็กพัทลุงครับ แน่นอนครับ มาจากภาคใต้แน่นอนแบบนี้ มีสติกเกอร์ เคซี่บัตไทยแลนด์ เด็กโรงมันไม่ซิ่งก็สายไม่วิ่ง อ่าไม่วิ่งก็อด <coughs> ทีมงานสายดันมันทุกเส้น โอ้โห แล้วก็มีช่างเต๋า ช่างเต๋านี่เป็นช่างที่ทำหมกซุ้มล้อนะครับ ย้ำหมุดสเตนเลส คันนี้แปลงโฉมมาครับ สวยงามมาก วิ่งขี้ยางครับ ดู สวยจริงๆเลย ตีซุ้ม หุ้มย้ำหมุดสเตนเลสได้สวยมากครับ ช่างเต่า นี่ครับใบช่างเต่า สวยงามจริงๆสิบน็อตครับ ตัวนี้ สีสันสวยงามมากครับ แต่กระจกเนี่ย รู้สึกว่าคราบ สนิมจะกินแล้ว อือหือ จอด ใส่บังฝุ่นแบบนี้ก็ดู ดูสวยดิ <coughs> ไม่ต้องโผล่เยอะเนาะ เฮ้ย ซูเปอร์เกตใส่บังฝุ่นแค่นี้พอแล้ว มาจากพัทลุงครับ กำลังสวยเลย ข้างหลังนี้ใส่เป็น ท้องช้าง แม่ หอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่ สหกรณ์การยางครับ ละหานทราย สหกรณ์ กองทุน สหกรณ์กองทุนสวนยางละหานทรายครับ จะซูเปอร์เกรด อยู่ตรงนี้ครับ <coughs> ซูเปอร์เกรดถ้าใส่บังฝุ่นหน้านี่เหมือนจะใส่ลำบากนะ น่าจะใส่ยากนะเนี่ย เนาะ ถ้าใส่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ <coughs> ความสูงน่าจะอยู่ประมาณนี้ กำลังสวยเลย แล้วก็ออกมาประมาณนี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องออกมาเยอะครับ ออกมานิดหน่อยพอ ส่วนข้างหลังนี้เราจะใส่ยังไงดีฮะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เราจะใส่ยังไงดีเนี่ย ตรงเนี้ย ผมยังหาตำแหน่งใส่ไม่ได้เลย <laughs> หาไม่เจอเลยตำแหน่งใส่ตรงนี้ สงสัยไม่ต้องใส่ครับ มาใส่อยู่ข้างหลังทีเดียวเลยนี่ ข้างหลังนี้เราจะใส่ตรงไหนดีครับ ใส่ตรงโค้งตรงนี้ไหม ใส่เป็นตัดตรงขึ้นเลยไหม หรือว่าใส่เป็นท้องช้าง เอ๊ะถ้าใส่เป็นท้องช้างมันน่าจะสวยนี่ สวยไหม เนี่ย มันจะอยู่ช่วงนี้ ปึ๊บ ลงมา เป็นท้องช้างตรงนี้ แจ๋ว ผมว่าถ้าใส่ตรงไม่ค่อยสวยว่ะ เนาะใส่ช่วงนี้เนาะ เนี่ย ใส่ช่วงสุด สุดไอ้ บังฝุ่นปูพื้นกระบะข้างบนน่ะ พอดีเลย ตัดขึ้นไปแล้วก็ตรงแล้วก็ลงมาแล้วก็เป็น ท้องช้าง มาเว้าไอ้ตรงนั้นพอดีเลย ลงนั้นพอดีเลย สวย แหลม วิ่งมานี่ดีมากเลยเมื่อเช้าครับ วิ่ง หอนเลย จัด เบาวิว เฮ้ย น็อตอะไรหลุดวะเนี่ย เอา น็อตหลุด น็อตหลุด น็อตอย่างวะ เฮ้ย โอ้ คันนี้มาจากฉะเชิงเทราครับ บารมีพ่อแม่สายแข็งพัทลุง น่าจะเป็นทีมงานเขาเลยแหละ ไปเดี๋ยวพาไปดูจานโอข้างในครับ เล่นขี้ยางอยู่ บริษัทชอ ชอโชคเจริญทรัพย์ โอ้ อู่ที่เสียท็อป <coughs> ไปโตกระบะ ที่เสียอันไปโตกระบะนี่เอง ชอโชคเจริญทรัพย์ แม่ พาไปดูจานโอครับ อยู่นู่น เล่นขี้ยางเดือเดียงด่างอยู่คุณ โอ้ มันจะหมดไหมวันเนี้ย
อ่าก็ไปอาจารย์ก็บอก อนุรินนะ ตักเอาไปนะ
อือหือ
ที่เอาเอาเอายามาไปโทษนะอาจารย์ผมเอาไปโทษเอารู้ว่าเขาไม่เอา มันบอกไม่เอา สึกบอกบอกเดี๋ยวเนี่ย
ตัวนี้ไม่ใช่ป่ะเฮีย
เราจะไปไหนอ่าใบเซอร์มี
อ๋อนี่ไม่
ไม่ใช่
เสือเหลาออกมาเป๊ะเลย เสือเหลาออกมาเลยใบเซอร์มาเลย
คือต้องการเปิดกองมาแล้วก็ลากออกมา
อืม เหม็นมากเลยอะ
ไม่เอามันบอกไม่เอาอ่ะ อ่ะก็มีปัญหาก็ตั้งอื่นเอาก็ได้ ใช่นั่นคือปัญหาเลยอ่ะแล้วเราจะไปไหนล่ะพี่อา
อืม
ใช่แล้วหนึ่งเดือน
โอ้โหสมพอแต่รถนี้มันดันไม่ได้เนาะ มันเด้งเนาะ
ก้อนใหญ่พอดันแล้วเด้งดันแล้ว
อ่า
รถจะพังเอา
ได้หมดแล้วไปไหนใช่นั่นแหละนั่นนั่นนั่นคือปัญหา
ที่จะทำได้คือรถแมคโครนี่แหละ
ใช่
ครับ
ปัญหา
ตัวเล็กก็ทำไม่ได้แมคโครต้อง ติดขึ้น
แล้วปกติใช้รถใครมาขุดให้
เพราะรถนี้ผมเพิ่งเอามากองนี่
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะเกี่ยวกับรถขุดผมก็จะนึกถึงอันนี้ก่อน
ครับ
ครับถ้าไม่มีก็จะมีตอนนี้จะมีของ
ดีอ่ะแบบนี้พี่ดี
สส
อ๋อ
สกล้วย
พี่ดีพี่ดีใจนะเพราะพี่ส่งน้องได้ไง
อือหือ เดือเดียงด่างเลย
เอาไปอีกห้าบาท ตรงกลาง ก็ก็ก็เป็นแบบที่มาแล้ววางบึ้มเสนอขาย ไม่ใช่เลยเพราะว่าพวกนี้มันมันไม่ว่าเอา เอาเงินแบงค์ลง เอาเงินแบงค์ลง
โอ้เหม็นมากเลยครับ เออ เออ ตักยากหน่อย จานโอเดือเดียงด่างเลย เฮ้ย ถ้าไม่มีเอนี่ตาย ทั้งร้อนทั้งเหม็นแล้วถ้าไม่มีเอน่ะ บอกเลยว่าจานโอลำบากแน่นอน <laughs> เออ เรือเดียงดาง ปานขี่เรือเลยครับ เออ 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 เออแจ๋ว เฮ้ยเฮ้ย ดึงไปดึงไป อือ อือ แตกกระจายเลยไหม น้ำแตกน้ำแตก ดีนะได้ใบเทคใหญ่นี่ ถ้าใบเทคเล็กนี่เรียบร้อยเลย เดินยากครับถ้าใบเทคเล็กนี่ อือหือ ถึงไหมถึงไหม โอ้ถึงถึงถึง ยะ ยะ นี่ ฝีมือฝีมือ โอ้แมงวันแมงวัน เดี๋ยวผมรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านี่ เดี๋ยวเราชมกันตอนต่อไปครับผมสวัสดีครับ